โอ้ตอนนี้นะครับพายุกำลังถลม่มโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวไหล่ตัวไหลโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วตายแล้วรถล้มโอ้ยตอนนี้นครับตีนหนองจันคืนครับตรงเรียานหนองจันคืน อันนี้ไหลเองนะครปเจ้าผีนะิ้วหนาลมอยู่สายห้าละเดี๋ยวก่อนรถข้าพเจ้าละอ้ยอุย้ยเราจะรีบไปจเจ้าก็รีบไปเอาเดี๋ยวมันเปียกเริ่มสงบแล้วนะครับเริ่มสงบน้อยหนึ่ง แต่ก็ยนะังน่ากังวลอยู่นะครับ